สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายสมสิให้เบิ่งวิวสวยๆ เพิ่นจ้า นี่ อันนี้เขตราชวังเด้อจ้านี่ นี่ ยายสม พวกยายสมกับหลานถ่ารถเมล์สิกลับบ้านจ้านี่ ยายสมสิเอาบรรยากาศสวยๆ ให้เบิ่งจ้า อันนี้ศาลฎีกานี่จ้า แม่นบ่ แม่นยายสมเว้าถูกบ่จ้า ยายสมสิให้เบิ่งนะจ้า วิวสวยๆ ไปนำกันจ้า คนกำลังรอรถเมล์กลับบ้านจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสมแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า